ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ເຮົາຈະນຳພາທຸກຄົນມາເບິ່ງສະຖານີລົດໄຟລາວ-ໄທໄລຍະທີสองเนาะหรือว่าสถานีรถไฟลาว-ไทยที่ตั้งอยู่บ้านคำสวาดนั่นเอง โดยจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นจุดทางเข้าของสถานีของเพิ่นเนาะ โดยที่ทุกคนเห็นอยู่นี่จะเป็นป้ายทางเข้าของเพิ่นแต่ว่า ปัจจุบันนี้เรายังบ่เห็นเพิ่น ขึ้นชื่อสถานีหรือว่าบ่เห็นเพิ่นอ่า ใส่ตัวหนังสือเทื่อเพราะว่า ยังอยู่ในช่วงที่ว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะทุกคนก็เห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นป้ายไว้แล้วก็ติดกะโหลไว้แต่ว่ายังบ่เห็นมีตัวหนังสือมาติดเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมนำกันว่าทางด้านในสถานีเพิ่นสิ เป็นจังไดเนาะเดี๋ยว เราไปเบิ่งนำกันเลยเพราะว่าเราก็ บ่ได้มาสี่เดือนแล้วทุกคนจากคลิปล่าสุดที่เราได้ลงไปเนาะก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนถือว่า ก็โดนเติบแล้วเนาะ โดยจากคลิปที่แล้วเราที่เราได้มาถ่ายเราได้ถามพนักงานก็จะว่า อีกประมาณสองเดือนสิแล้วว่าซั่นเนาะแต่ว่ามาปัจจุบันนี้ สี่เดือนแล้วอะนะก็ แต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นก็เจ้าเปิดนำใช้เทื่อเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันทุกคน ทางด้านหน้าเขาจะเห็นเป็นอาคารเนาะทุกคนเห็นเป็นอาคารคล้ายๆว่าจะเป็นอ่า
ไปทางไหน
ที่พักหรือว่าหยัง
เลี้ยวซ้ายบ่
จักอย่างหรือว่าห้องแถวเนาะเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายก็จะไปออกทางหมดแล้วทุกคนเลี้ยวซ้ายจะออกไปซอดแถวบริเวณหนองเนียงเนาะเมื่อกี้ วันจุดที่เราได้ถ่ายไปหั่น ถ้าเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอยู่วันจุดที่เราเปิดคลิปเนาะทุกคนเลี้ยวซ้ายลงไปจะไปซอดใส่เขตบ้าน น้อยเชียงดาพุ่นคันเลี้ยวขวาก็ไปหนองเนียงเนาะเมื่อกี้เราลืมแนะนำ <laughs> เข้ามาทางด้านในเราจะเห็นว่า ปัจจุบันนี้ก็จะมาเฮ็ดประตูใหม่นี่ทุกคนเห็นบ่จะมีประตูอยู่บริเวณทางเข้านี่ ก็ถือว่าเป็น อ่า อีกอันหนึงที่เพิ่นได้สร้างสำเร็จแล้วเนาะทุกคนเพราะว่า ก็สี่เดือนแล้วเด้ที่เราบ่ได้มาเนาะ นี่ครับไปรับชมเบิ่งนำกันว่า เพิ่นสำเร็จแล้วบ่หรือว่าเพิ่นยังมีขั้นตอนใดที่ยังบ่แล้วเนาะเพราะว่า
มิดมิดมิด
อ่ามันก็ เราก็รอท่ามาโดนแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าเอ่อจากที่เรามาถ่ายคลิปที่แล้วเพิ่นว่าอีกประมาณสองเดือนน่าจะได้เปิดนำใช้แต่ว่า ผ่านมาสี่เดือนแล้วก็ยังเห็นมิดอยู่เนาะ ทางด้านหน้าตัวนี้ก็ยังบ่ทันเห็นทุกคนบ่ทันเห็นมีป้ายเพิ่นน่าจะ ยังบ่ทันได้ตกลงกันว่าสิใช้ชื่อหยังเนาะสำหรับสถานีแต่ว่า <laughs> แต่ว่าอาจารย์ว่าเพิ่น มาเฮ็ดตั้งแต่ เฮามาถ่ายคลิปที่แล้วสำหรับป้าย ทางด้านหน้านี่นะส่วนป้ายทางเข้าก็ ได้มาเฮ็ดในช่วงระยะเดียวกันแต่ว่า เพิ่นเฮ็ดป้ายให้แล้วแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ติดตัวหนังสือซื่อๆเนาะทุกคน
ไปทางไหน
เดี๋ยวไปคง พูดไปเบิ่งวงเวียน อย่าทุกคนเบิ่งวงเวียนอันนี้ทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ก็คือ อ่าเพิ่นจะมีวงเวียนให้เลี้ยวกลับอย่างนี้เดี๋ยวไปเลี้ยวอยู่วงเวียนนี่กลับไปมองทางด้านหน้าแล้วสิพาทุกคนเบิ่งหน่อยนึงสำหรับดังด้านในสถานีเนาะทุกคนเอาบ่แน่ใจว่าเพิ่นสินั่นบ่เนาะแต่ว่าเขาอาจจะบ่ได้เข้าไปทางด้านในเบื้องที่ว่าเป็นอันอ่าชานชาลานะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้เข้าทางด้านในบ่อันนี้จะเป็นบริเวณอ่าเป็นบริเวณที่เพิ่นเฮ็ดเป็นหนองน้ำทุกคนเป็นระบบบำบัดน้ำของเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปพุ่นเลยเดี๋ยวไปจอดเสียงประกอบกับ
เดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้
<laughs> ดังขึ้นเป็นบาทเป็นบาททุกคนเพราะว่าเอาคนน้อยมานำเนาะโอ้สวยงามหลายทุกคน อาจารย์มาเฮามาคลิปนี้บริเวณนี้แล้วบ่ละสำหรับบริเวณสวนสาธารณะแล้วก็มองจอดรถกันแล้วทุกคนจะต่างจากคลิปที่แล้วเฮามาถ่ายคลิปสุดอ่าที่แล้วนี่มันจะแค่บริเวณจอดรถจะเป็นเครื่องกองอยู่เต็มหมดเลย แต่ว่าชุดนี้คล้ายๆกับว่ามันจะสำเร็จสมบูรณ์แล้วได้ทุกคนขี่ขึ้นไปเลยขี่ไปซื้อแล้วลงเลยอ่ะมาทุกคนมันจอดรถก็ค่อนข้างกว้างเนาะแต่ว่าคันที่เทียบใช้สถานีรถไฟลาวจีนก็จะตัวนี้จะแคบกว่าหน่อยนึงสำหรับบอนจอดรถนี่ต้องจอดบริเวณนี้นะ
จอดที่ฉันบอก
เออจอดแอบแล้วก็จอดอ่ะโชเฟอร์รถเขาก็บ่เคยมาจักเทื่อมันก็เลยบ่คุ้นก็แล้วแล้วได้ทุกคนบ่เห็นมีพนักงานเนาะแต่เพิ่นน่าจะมีอ่าการรอท่าอย่างจักอย่างที่ว่าจะประกาศนำใช้อย่างเป็นทางการเนาะเพราะว่าจากแนวเบื้องนี้เนาะเครื่องนี้น่าจะเป็นตัวแนวกันรถกันอย่างนั้นล่ะก็จะเอามาเกียมเรียบร้อยแล้วก็บริเวณทางเข้าของเพิ่นเห็นบ่ทุกคนแล้วสำเร็จสมบูรณ์เขาจะทำความสะอาดแล้วไว้อนามัยเรียบร้อย อันนี้จะเป็นมองคักหลายทุกคน โดยส่วนตัวเฮามักหลายสำหรับสถานีตัวนี้มันมันจะมีบ้องเสาโฮมให้ผู้คนที่มาใช้บริการนะทุกคนเพราะว่าคือสถานีรถไฟลาวจีนคันเฮาบ่ซื้อปี้เฮาบ่เช็คอิน เข้าไปทางด้านใน ก็คือเขาต้องได้ตากแดดอยู่นอกเนาะจะต่างจากสถานีรถไฟลาวไทยที่เราเฮ็ดได้อ่าแบบคักหลาย มีหมองเสาโฮมเนาะมาแล้วถ้าซื้อปี้มันอย่างก็สะดวกสบายและอีกอย่างเพิ่นก็บ่ได้กันว่าห้ามบ่ให้เข้าทางด้านในเนาะก็คือเพิ่นเปิดให้เข้าไปเลย จะมีหมองเสาโฮมอยู่ทางด้านในละเอียดคักแน่ มานี้มันจะมีป้ายแนะนำทุกคน ประชาสัมพันธ์ไปเมืองซ้าย แล้วก็ห้องขายปี้ห้องน้ำ ตามเราเข้าใจอยู่ในนี้น่าจะมี เป็นด่านสากล เพราะว่ามันจะเป็นรถไฟที่ข้ามไปทางฝั่งไทยเลยนะทุกคน น่าจะคล้ายกับ ด่านขัวมิตรภาพลาวไทย คือขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งในนครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะก็คือว่า มันจะเป็นคล้ายๆกัน เพราะว่าแน่นอนคันมีการเข้าออกประเทศมันน่าจะ น่าจะมีอันด่านสากลก็คือมองกวดปีกวดเอกสารกวดคนเข้าเมืองเนาะเพราะว่าอ่าก็ฟังแต่ชื่อก็รู้แล้วว่า เป็นรถไฟสาย ระหว่างประเทศก็คือรถไฟลาวไทยนั่นเองทางนั้นถึงงามทุกคน สวยงามหลาย เชื่อว่าสำเร็จ น่าจะสมบูรณ์แล้วได้ทุกคน แต่ว่าเพิ่นอาจจะรอท่า อ่า ทางเบื้องล่าง อันนี้เราเราบ่แน่ใจว่าล่างประเทศมาฮอดพี เพิ่นเฮ็ดเชื่อมต่อกันแล้วบ่จากที่ว่าอ่าสถานี ท่านาแล้งก็คือสถานีแห่งทำอิฐที่อยู่พุ่นแหละใกล้กับเขตโลจิสติกพาร์คพุ่นเนาะ เด้อ ทางออกเอาว่านี่ปลายทางออกจะมีห้องน้ำ โอ้มีร้านอาหารนำทุกคนครบถ้วนเลยร้านอาหารอยู่หั่นแล้วก็จะเป็นบ่อนอัน ไปขึ้นรถไฟหรือว่าก็เจ้าห้องก็ชานชาลานะประมาณนี้เนาะแล้วสิมีชั้นสองขึ้นไป ห้องขายปีจะอยู่บริเวณนั้น เบื้องในก็จะมีห้องน้ำให้คือกัน จะคล้ายๆ อ่า คล้ายๆกันเลยสำหรับสองเบื้อง แต่ว่าเพิ่นอ่าจะ แตกต่างกันคือเบื้องนั้น ทางด้านหน้าจะเป็นห้องขายปีแต่เบื้องนี้เป็นอ่า ห้องอาหารหรือว่าร้านอาหารนั่นเนาะ เห็นบ่ก็จะใช้เขียนใส่ว่าหม้องขายปีไป อ่าประเทศไทยก็อยู่นั่นจะอยู่ตัวนั้นเนาะ ก็ติดตามรับชมเบิ่งนำกันทุกคนว่าเพิ่นจะเปิดนำใช้ในมื้อใดเพราะว่า เราเองก็อยากมาทดลองขี่กันเพราะว่าอ่ายังบ่เคยขี่รถไฟข้ามไป ลิ้นทางฝั่งไทยจักเทื่อเพราะว่าอ่า ตอนที่เพิ่นเปิดทำอิฐเราก็ยังบ่ทันได้เข้ามานครหลวงเวียงจันทน์นะทุกคนตอนนั้นเรายังอยู่ต่างแขวงอยู่ ก็เลยว่าบ่ค่อยได้มา เที่ยว ทางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเพราะว่ามันก็อ่าองค์ประกอบทุกอย่างก็ถือว่า น่าจะสำเร็จสมบูรณ์เนาะส่วนทางด้านในก็คือที่เราเห็นเพิ่นเอา อ่าเสือกมากันไว้เราก็ บ่สามารถเข้าได้เนาะเพราะว่าถ้าเพิ่นกันไว้นี่แน่นอนเพิ่นก็บ่ให้เข้าอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นทางระเบียงทางด้านนอก ทางย่างออกไปขึ้นรถแบบว่าเวลาเรา ไปไทยมาบ่จังซี่นะลงรถนี่พี่น้องมารับกันย่างขึ้นรถสะดวกสบายทุกคนฝนตกก็ สบายเห็นบ่ บนทางย่างมานี่มาขึ้นรถที่นี่ด้วยว่า เพิ่นมุงเป็นหลังคาให้เบิดเลยนะ จะ งามหลายเจ้าของมากหลายทุกคนสำหรับสถานีรถไฟลาวไทยแห่งนี้เพราะว่า คันเทียบใส่สถานีรถไฟลาวจีนเนาะ สถานีรถไฟลาวจีนมันก็งามทุกคนแต่ว่ามันก็งามคนละแบบเนาะแต่อันที่เฮามักคือ มันมีหม่องให้เซาห่มเวลา <laughs> เฮาออกมาจากสถานีแล้วอาจจะมาท่าให้พี่น้องมาฮับบ่มานั่งรอท่าอยู่ด้านนอกนี่จังซี่นะก็มีหม่องเซาห่มให้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบหลายสำหรับสถานีรถไฟลาวไทยนี่เนาะน่าจะ คาดว่าน่าจะภายในปีนี้เพิ่นน่าจะเปิดให้บริการเนาะเพราะว่า อ่าเขาก็ยินข่าวว่าเพิ่นมีก็เพิ่นเฮ็ดจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟลาวจีนกับรถไฟลาวไทยเดี๋ยวอ่าเขาจะพยายามหาเวลาไปอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนำกันเพราะว่าปัจจุบันนี้เพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นได้สร้างแล้วเนาะสำหรับอ่า จุดเชื่อมต่อหรือว่าเป็นเฮ็ดอันบ่อนต่อกันระหว่างรางรถไฟลาวจีนหารถไฟลาวไทยหั้นนะทุกคนเพราะว่าอ่าเราเห็นข่าวว่าเขาเจ้า ได้เริ่มสร้างแล้วแต่ว่าส่วนว่าจะสำเร็จหรือบ่หั้นนะเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนำกันเพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้ไปเนาะ โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าเพื่อนเบิ่งมาจนฮอดจุดนี้ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคน สุดท้ายนี้เราก็จะขอ ปิดคลิปซ้ำนี้เนาะก็จะพาทุกคนมาเบิ่งสั้นๆ ประมาณนี้เนาะ ไปแล้วทุกคน